वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอการทำนายวันทั้งเจ็ดวัน ประจำวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข ทุกศรัทธาทุกความเชื่อมั่น สร้างพลังบวกให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค Mahadeviขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันนะคะ เราจะเริ่มต้นการทำนายวันอาทิตย์เป็นวันแรก เกณฑ์การงานสุมรุมเร้า มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ หลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาทำให้คุณต้องคิดต้องจัดการ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ อาจจะเกี่ยวข้องกับในด้านเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องเกณฑ์การงานนะคะ ถ้าเกิดเป็นเกณฑ์การงานเกี่ยวกับต่างประเทศจะประสบความสำเร็จค่ะ ลูกบุตรบริวาร เด็กจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ มีเกณฑ์ได้เงินจากทางไกล เงินจากทางด้านต่างประเทศ โชคจากทางไกลกำลังจะมีเข้ามาค่ะ บางครั้งบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น มันเป็นบ่วงชะตากรรมที่คุณต้องพบเจอ หากคุณทำสิ่งที่ดีไว้ สิ่งดีๆกำลังจะกลับตอบแทนเข้ามา แต่หากคุณทำสิ่งที่ไม่ดี ช่วงนี้ก็เป็นเวลาแห่งการชดใช้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายจะผ่านพ้น จะได้ร่วมงานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานเลี้ยง งานบวช งานแต่ง งานสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ค่ะ จะได้เงินก้อน เงินจากธนาคาร เงินจากแหล่งเงิน เงินจากสถาบันการเงิน เงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาในมือค่ะ คุณจะได้ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ คอย support ให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษา มีองค์พระศิวะขอพรจากพระองค์ พระองค์จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค อยู่กับเกณฑ์การรอคอย รอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไร รอที่จะเจออะไร อยู่กับเกณฑ์การรอคอยค่ะ บางครั้งลึกๆในใจ รู้สึกคิดมาก วิตกกังวลใจ ปมบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ได้แก้ช่วงนี้ให้อดทนมีสติ และคุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรค ช่วงรุ่งโรจน์ทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลาย ข่าวดีสิ่งดีๆจะมีเข้ามา เงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามา สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์ มีโชคมีลาภ จิตใจอารมณ์แปรปรวน ฟุ้งซ่านคิดมากวิตกกังวลใจ ความเป็นแม่ ความเว้าวอน ความ จิตที่ฟุ้งซ่านคิดมากห่วงหลายสิ่งหลายอย่าง เพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าฟุ้งซ่านค่ะ ดวงสิ่งดีๆกำลังจะมีเข้ามาสำหรับคนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาจะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล สัปดาห์นี้จะคลี่คลายสิ่งดีๆจะมีเข้ามาค่ะ สรุปสำหรับคนวันอาทิตย์ประจำสัปดาห์นี้ เกณฑ์การเงินสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์ โชคลาภเงินปังๆก้อนใหญ่จะมีเข้ามา จะได้โชคจากเด็กจากบริวาร ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน หากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้การงานวุ่นวายยุ่งเหยิง แต่มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณ หรืออาจจะคุณอยู่ในหน่วยงานราชการค่อนข้างวุ่นวาย แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก คนที่มีคู่อยู่แล้วคุณจะได้โชคจากคนที่คุณรัก หากใครที่ยังโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ เกณฑ์การเดินทางจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆ สุขภาพมีเพียงแค่ความเหนื่อยอ่อนเท่านั้นค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ มันสร้างบุญทำทานสร้างบารมี สิ่งดีๆจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค บางครั้งเมื่อยามที่เราทุกข์ที่สุด จิตของเราก็จะนึกถึง บุญบารมีที่เรามันก็ยังสร้างพลังบวกได้นะคะ มันสร้างบุญหากคุณทำอยู่แล้ว เมื่อดวงชะตาเกิดขึ้น คุณก็เชื่อในบุญที่คุณทำไว้ไม่ได้หนีหายไปไหน จะต้องกลับมาตอบแทนคุณแน่นอนค่ะงานบางสิ่งบางอย่างยังไม่ได้เป็นดังใจ ยังไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ รู้สึกว่างานไม่เป็นดังใจค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับเอกสาร อาจจะเป็นเอกสารการเดินทางติดต่อเซ็นเบิกกู้ เอกสารต่างๆ การขึ้นโรงขึ้นศาลก็ขอให้ระมัดระวังค่ะ หัวใจคือความเจ็บปวด คือความทรมานใจ การพลัดพราก การจากลา รักที่ไม่เป็นดังใจค่ะ เหนื่อยต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ ร้ายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าที่คุณต้องทำต้องจัดการ แต่ก็ยังมีสิ่งที่ดีๆเข้ามา ความรักความสุขก็ยังคงอยู่ในความทรงจำ แม้บางสิ่งบางอย่างเจ็บปวดหัวใจ บางทีเราก็เอาสิ่งที่ดีๆมาทดแทนกับความเจ็บปวดค่ะ คนที่อยู่ทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา จะได้ข่าวคราวจากคนที่อยู่ทางไกล การพบปะ การพบเจอ การเจรจาจะประสบความสำเร็จค่ะ เหนื่อยกับเกณฑ์การงาน เหนื่อยกับบริวาร บริวารอาจจะนำเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวลใจมาให้กับคุณค่ะ วันเวลาจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล ชีวิตคนเราเนาะ บางทีมันก็ไม่ได้ราบเรียบเสมอไป เพราะฉะนั้นวันเวลาทุกสิ่งทุกอย่างที่เคลื่อนผ่านไป อาจจะทำให้เราไปพบเจอกับความสุขความสำเร็จค่ะ ความรักระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้า เกี่ยวข้องกับเรื่องรักๆใคร่ๆค่ะ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสตร์ขององค์มหาเทพมหาเทวี เป็นที่พึ่งให้กับคุณได้ค่ะ ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้ง มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียงให้ระมัดระวังค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบ อาจจะเป็นทหารตำรวจหน่วยงานราชการที่ต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะ ระมัดระวังอุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดีข่าวไม่ดี ช่วงนี้มีทั้งทุกข์และสุขปะปนกันไปสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การเงิน มีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป ช่วงนี้ไม่ค่อยเหลือเก็บมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน ระมัดระวังบริวารจะนำอุปสรรคปัญหา ความทุกข์ความกลุ้มเป็นกังวล แล้วก็ระมัดระวังคำพูด อาจจะมีคำพูดกระทบกระทั่งกัน ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ แต่หากใครที่มีคู่ระมัดระวังเรื่องของความรัก การพลัดพราก การจากรา รักซ้อนซ่อนรัก เรื่องปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะ อุบัติเหตุของหายสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงนี้ พักผ่อนให้เยอะๆ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ทั้งอุบัติเหตุและสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันอังคารค่ะ คนอายุน้อย เด็กบริวาร อาจจะนำเรื่องทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจมาให้กับคุณค่ะ จะได้เดินทางไกล เกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ จะได้เดินทางหรือคนทางไกลจะเดินทางมาหา ช่วงนี้ชีพจรรองเท้าอยู่ไม่ค่อยติดที่ค่ะ หากไม่เดินทางก็ต้องมีคนทางไกล ติดต่อส่งข่าวมา จะได้โชคจากคนที่อยู่ทางไกลค่ะ ช่วงนี้การโดดเด่นมาก หากมีเรื่องที่ทุกข์กลุ้มกับคนทางไกล คุณจะได้ข่าวจากคนที่อยู่ทางไกลค่ะ จิตใจอารมณ์แปรปรวน ฟุ้งซ่าน คิดมาก วิตกกังวลใจ อาจจะต้องได้เกี่ยวข้องกับคนเพศเดียวกันค่ะ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสตร์ขององค์มหาเทพมหาเทวี จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคค่ะ เกณฑ์การงาน การเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือน การค้าการขายได้ผลกำไร ประสบความสำเร็จค่ะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเอง ระมัดระวังการโดนหักหลัง โดนแทงข้างหลังเกิดขึ้น คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของค่ะ จะได้ร่วมงานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานกินเลี้ยง งานเฉลิมฉลอง งานแต่งงานบวชค่ะ จิตใจอารมณ์แปรปรวนฟุ้งซ่านคิดมาก มีเรื่องเจ็บปวดในใจลึกๆ แต่ไม่สามารถพูดกับใครได้ค่ะ เกณฑ์ความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ เขากับคุณเคยทำบุญร่วมกันมา แต่ระมัดระวังนะคะ บางทีเขาก็มีเจ้าของอยู่แล้ว ให้ดูดีๆค่ะจะได้เงินจากคนที่อยู่ทางไกล จะได้โชคจากคนที่อยู่ทางไกลค่ะ เงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามี จะเข้ามาในมือค่ะ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ หรือเงินที่ลงทุนไว้กำลังจะกลับตอบแทนเข้ามาค่ะ สรุป สำหรับคนที่เกิดวันอังคารประจำสัปดาห์นี้ เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ แม้บางอย่างไม่ได้ดังใจ แม้บริวารจะนำอุปสรรคปัญหามาให้ แต่ช่วงนี้ผลกำไร การค้าการขายจะดีขึ้น เกณฑ์การงานจะผ่านพ้น การสอบการแข่งขันจะประสบความสำเร็จ แต่ความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ แต่ขอให้ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของค่ะ ส่วนใครที่มีคู่อาจจะมีปัญหาบ้าง แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน เงินก้อนใหญ่จะมีเข้ามาในมือ โชคจะมาจากคนที่อยู่ทางไกลค่ะ ช่วงนี้ชีพจรลงเท้า แต่เกณฑ์การเดินทางไกลก็ปลอดภัยดี ส่วนสุขภาพระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆแค่นั้นค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันพุธค่ะ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์ มีโชคมีลาภค่ะ ชีพจรรองเท้าอยู่ไม่ค่อยติดที่ มีเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัด หรือต่างประเทศก็เป็นไปได้ค่ะ ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ คนสูงขาวจะนำอุปสรรคปัญหาความทุกข์ความกลุ้มเป็นกังวลใจมาให้ จะได้โชคจากลูกจากเด็กจากบริวาร คนอายุน้อยจะนำโชคมาให้กับคุณค่ะหมั่นสร้างบุญทำทานสร้างบารมี สิ่งดีๆจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค เงินจะมีเข้ามาไม่ขาดมือ แม้จะไม่ใช่ก้อนใหญ่ แต่ก็มีมาให้คุณได้ชื่นฉ่ำหัวใจค่ะ การงานมีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน เกณฑ์การงานจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นบ้านที่อยู่อาศัยขอโทษค่ะ บ้านที่อยู่อาศัยจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณ การทำบ้านใหม่ต่อเติมบ้าน ซ่อมแซมบ้านขยับขยายที่อยู่อาศัย แต่ความรักช่วงนี้อาจจะมีเรื่องเจ็บปวดหัวใจ การพลัดพรากการจากลา บางครั้งไพ่สามดาบ ไพ่แทงหัวใจ ไม่ได้จำเป็นต้องเลิกกันเสมอไปนะคะ อาจจะ คนที่เคยอยู่ด้วยกัน อาจจะแบบเขาอาจจะไปทำธุระหรือต้องห่างไกลจากคนรัก หรือช่วงนี้มีเกณฑ์การทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียงก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นการดูดวงการดูไพ่เรารู้ไว้ แล้วเราก็จะได้ปรับเปลี่ยนแก้ไขใจเย็นลง ก็รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามค่ะ ระมัดระวังอุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดีข่าวไม่ดีสิ่งไม่ดีให้ระวังค่ะ แต่เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน แต่ให้ระมัดระวังคำพูด การทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียง รถไฟชนกันความลับรั่วไหลค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับด้านต่างประเทศ งานด้านต่างประเทศ คนต่างชาติต่างภาษาจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายจะผ่านพ้นไปได้ค่ะ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันพุธประจำสัปดาห์นี้ เกณฑ์การเงินสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์ มีโชคมีลาภ เงินฟลุกๆจะมีเข้ามาในมือ แต่ระมัดระวังเป็นทุกขลาภค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน จะมีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น แม้บริวารจะนำทุกข์นำกลุ้มมาให้บ้าง แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักไม่ว่าจะยังโสดหรือมีคู่ เกณฑ์ความรักช่วงนี้อาจจะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล มีสติในการตัดสินใจ คิดให้รอบคอบบางครั้งบางสิ่งบางอย่าง หากเราใจร้อนวู่วามอาจจะมีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้นก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะคะ เกณฑ์การเดินทางไกล ระมัดระวังอุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดี สุขภาพก็ออดๆแอดแอดบ้างเล็กน้อยค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ช่วงนี้มีเรื่องที่ต้องคิดต้องวิตกกังวลใจ ปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจนะคะ คุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยตัวของคุณเองค่ะ จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ หรือแถวน้ำแถวทะเลที่คุณต้องเดินทางไกลค่ะ ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียงเกิดขึ้นค่ะ คำพูดจากผู้ใหญ่จะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล อาจจะได้เจรจาในบางสิ่งบางอย่างกับผู้ใหญ่ค่ะ จะได้โชคได้เงินจากคนผิวสองสี คนผิวสองสีจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ อุปสรรคปัญหาจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ ระมัดระวังความผิดหวังล่มสลาย สิ่งที่คิดไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจค่ะ งานค่อนข้างรุมเร้า มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ ต้องแก้ไขแต่คุณจะผ่านพ้นไปได้ค่ะ จะได้เดินทางไกล หากไม่เช่นนั้นคนทางไกลจะเดินทางมาหาคุณค่ะ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค ทำไมมหาเดวีว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือความเชื่อมั่นความศรัทธาที่อยู่ในใจของคุณจะเป็นพลังบวกให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ ความรักคิดถึงความรักคิดถึงจิตใจฟุ้งซ่านแปรปรวน ห่วงลูกห่วงเด็กห่วงบริวาร สิ่งที่คิดที่สุดที่ห่วงที่สุดครอบครัวความสุขความสมหวังค่ะ คนมีคู่อยู่แล้วก็อาจจะเป็นห่วงลูกห่วงบุตรห่วงบริวาร หากใครที่ยังโสดก็คงคิดที่อยากจะมีใครสักคนหนึ่งค่ะ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันคือบ่วงชะตากรรมของคุณค่ะ ทำดีได้ดี ทำชั่วก็อาจจะได้รับผลกรรมนั้นค่ะ แต่อย่าคิดมาก เราค่อยๆแก้ไขค่อยตัดสินใจ แล้วคุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ช่วงนี้มีเรื่องที่ต้องคิดต้องวิตกกังวลใจ หลายสิ่งหลายอย่างที่รุมเร้าเข้ามา ให้มีสติในการตัดสินใจ สร้างพลังบวกให้กับตัวเอง แล้วคุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ช่วงนี้เกณฑ์การงานอาจจะได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับผู้ใหญ่ การเจรจาการเจรจานั้นจะผ่านพ้นจะคลี่คลายไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ จะมีโชคจากคนผิวสองสีค่ะ แต่อาจจะไม่ได้ดังใจค่ะ หวังเยอะอาจจะไม่ได้ดังเป้าหมายค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ คนมีคู่จะได้โชคจากคนที่คุณรักค่ะ การเดินทางไกลไร้อุบัติเหตุ สุขภาพเพียงแค่ความเหนื่อยอ่อนอ่อนเพลียเท่านั้นค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสตร์แห่งองค์มหาเทพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ จะได้เงินจากธนาคาร จากแหล่งเงิน จากสถาบันการเงิน เงินกู้ เงินตกเบิก โชคจากเด็ก จากลูก จากบริวาร เด็กบริวารจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ การเงินมักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง เงินที่คุณลงทุนไว้กำลังจะกลับตอบแทนเข้ามาค่ะ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของค่ะ แต่ในช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีเรื่องคิดเรื่องวิตกกังวลใจ การเงินมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป การงานค่อนข้างเหนื่อยมีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ ช่วงนี้ค่อนข้างวุ่นวายกับบริวารค่ะ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ ใครที่มีคู่จะได้โชคจากคนที่คุณรัก การตั้งท้องมีบุตร โชคข่าวดี การมั่นหมาย งานแต่งที่ต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะ การมีชัยชนะเหนือศัตรู ทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาแก้ไขจัดการได้ การงานผ่านพ้นคลี่คลาย จะได้เกี่ยวข้องกับเอกสาร อาจจะเป็นเอกสารการเดินทาง ติดต่อเซ็นเบิกกู้หน่วยงานราชการ หรือการขึ้นโรงขึ้นศาลก็ขอให้ระมัดระวังค่ะ ช่วงนี้จะได้เกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบ หน่วยงานราชการคนมีอำนาจที่คุณต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน จะได้เดินทางไกล การเดินทางไกลครั้งนี้จะมีโชคมีสิ่งที่ดีๆค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษาต่างประเทศ คนทางไกลจะเดินทางมาหาหรือติดต่อมา จะได้โชคจากคนที่อยู่ทางไกลค่ะ สรุปช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ ประจำวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ เกณฑ์การเงินสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ แม้จะมีเงินมือซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป เกณฑ์การเงินก็ยังคงมีเหลือเก็บค่ะ และในช่วงการงานจะผ่านพ้นจะคลี่คลาย ผู้ใหญ่จะช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูคอยช่วยเหลือ หากใครที่มีคู่จะได้โชค การตั้งท้องมีบุตร หรือใครที่ยังโสดจะพบเจอคนรู้ใจ เกณฑ์การเดินทางไกลจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆ สุขภาพแข็งแรงดีค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรัก รักซ้อนซ่อนรัก รักสามเศร้า คนอายุน้อย เด็กบริวาร จะนำอุปสรรคปัญหา ความทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจมาให้ ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน สับสนกับสองจิตสองใจที่ต้องเลือก ไปไม่ไป เอาไม่เอา อยู่ไม่อยู่ คล้ายๆมีเรื่องสองจิตสองใจที่ต้องตัดสินใจ จะได้เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับเรื่องต่างประเทศ งานด้านต่างประเทศจะประสบความสำเร็จ จะได้เจอเพื่อนเก่าคนรักเก่า เพื่อนเก่าคนรักเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้ว ห่างหายกันไปอาจจะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้ง อุปสรรคปัญหาจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ ระมัดระวังการใช้จ่ายการติดขัดขัดสนเงินไม่ได้ดังใจค่ะ ผู้หญิงขาวท้วมจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆ เกณฑ์การงานหัวหน้างานจะช่วยเหลือให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์ เงินฟลุกๆจะมีเข้ามาในมือ ระมัดระวังอุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดี ข่าวไม่ดีทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัด กลุ้มทุกข์เป็นกังวล บางสิ่งบางอย่างไม่เป็นดังใจ เหนื่อยกับภาระเหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการ มันคือบ่วงชะตากรรมของคุณที่คุณต้องพบเจอ อดทนมีสติแล้วคุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ สรุปช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เกณฑ์ความรักไม่ว่าจะยังโสดหรือมีคู่เกณฑ์ความรักยังคงมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินระมัดระวังการใช้จ่าย อาจจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้น แต่ก็ยังคงมีโชคลาภพอมาช่วยเหลือให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคในเรื่องของเกณฑ์การเงิน ส่วนในเรื่องของความรัก เกณฑ์ความรักของคุณก็ยังคงวุ่นวายใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ การงานวุ่นวายใจเหนื่อยอุปสรรคทุกข์ท้อเป็นกังวล หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวลในช่วงนี้ ไม่ว่าการงานไม่ว่าการเงินไม่ว่าความรัก อุปสรรคปัญหาค่อนข้างวุ่นวายใจสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ เอ่อ มีสติทำให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค สร้างพลังบวกแล้วคุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ โชคจะมาจากทางไกล การเดินทางไกลจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆ สุขภาพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ สรุปครบแล้วทั้งเจ็ดวัน มหาเดวีหวังเป็นอย่างยิ่ง พลังใจ การให้คำแนะนำจากมหาเดวี จะทำให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็น ทานให้กับบางคน เพื่อช่วยเหลือให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค การช่วยเหลือคนนั้นมี พลังบุญมากมายที่ทำให้เราก้าวผ่านพ้นอุปสรรคนะคะ มหาเดวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ